พ้อเห็ดแดงดอกหนึ่งครับ นี่ ดอกงามครับผม ขึ้นมาเทื่อละดอกครับ หม่องนี้ก็เคยได้นะ ดอกหนึ่ง มันขึ้นมาพร้อมกัน นี่ เห็ดกอแดงครับผม นี่ไข่เห็ดระโงกครับ ไข่เดียว อุ้ย กระเด็น นี่ งามๆครับผม นี่สองดอก นี่ครับ มีส่ำนั้น เอา กำลังงามครับผม นี่ ผมสิบ่เคลียร์หลายนะครับ เปิดใบไม้ออกแล้วก็ปกไว้พร้อมนะ อันนี้ก็หม่องเก่าที่ผมเคยได้นะครับ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ลางคนก็บอกว่าผมหาเห็ดบ่เคลียร์นะครับ ผมบ่ค่อยเคลียร์หลาย เพราะว่าผมมาทุกมื้อนะครับ ค่อยย่างมาเบิ่งเอาพี่น้องครับ ถ้าเคลียร์มันแห้งหลายมันก็บ่ขึ้นครับ เชื้อมันตาย อาจสิได้หลายอยู่ครับ ก็สิได้รอบเดียวเนาะ ส่วนมากผมก็สิมาเก็บเอาแบบนี้ครับ มื้อหนึ่งก็สิได้อยู่ ดอกสองดอกสามดอกแล้วแต่ มันสิขึ้นมาให้เก็บครับ ฝากด้วยเด้อ ซุมเซียนเคลียร์ครับผม เคลียร์ใบไม้กองกันไว้ ดินแปนเติดๆ มันบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันขึ้นมื้อเดียวเท่านั้นล่ะ กินเบอร์รี่กันครับ นี่ นี่เป็นผลของเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะครับผมเรื่องว่า ต้นน้ำไข่กุ้งพี่น้องครับมันเป็นน้ำนะนี่ลักษณะใบครับผม คล้ายๆใบองุ่นดู เป็นน้ำ ต้นนี้บ่ดกนะ นี่ เปรี้ยวๆหวานๆครับ โอ้อันนี้หวานเลยล่ะ เห็ดผึ้งเหลืองดอกหนึ่งครับ อีกดอก เห็ดผึ้งเขา เห็ดนมกวาง ค่าหักใหม่ครับเบิ่งครับ มันขึ้นบ่ได้ เห็ดระโงก นี่ผมบางนั้นผมเก็บเอานี่ดอกนึงครับ นี่ห้อยเก่า เสร็จแล้ว เอา ไปล่างเอาน่าจะได้อยู่ อีกไข่หนึ่ง ไข่เดียวครับ เป็นเห็ดแป้งครับเรียกว่าไข่เห็ดระโงก จูมเห็ดแป้งนี่ครับ เห็นขาวๆน้อยๆนี่ แม่นละ ไข่หนึ่ง โอ้นี่ไข่หนึ่ง นี่ครับโอ้ สองไข่ สามไข่ตัวนี้ นี่ สี่ไข่ สี่ห้าไข่ครับ คนหลายพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาทั้งนี้อีกสัก เอา นี่ครับ งามๆ ไข่หนึ่ง ระโงกขาว ค่อยๆเก็บไปครับ โอ้เห็ดผึ่งนกยุง มีดอกเดียว เนี่ย โอ้แมงกิน บ่แน่ใจ บ่ดีกว่าครับ ไข่หนึ่ง นี่เห็นบ่ครับ เห็ดละงาก ต้องพาเบิ่งนะครับผม ลักษณะเห็ดละงากครับผม อันนี้ขาครับ อันนี้ขา อันนี้ดอก เหลือดอกน้อยๆครับ ที่นี่มาเบิ่งเห็ดระโงกครับ นี่ครับผม ดอกมันสิหุ้มขานะครับ แล้วก็ขานี่ รู้สึกว่ามีหูนะ นี่ครับ เนี่ย เห็ดละงากครับผม ถ้าคนไม่รู้จักก็คือสิเก็บใส่กระตาไปครับ นี่ เพราะว่ามันคือกัน แฮง นี่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอีกจากดอกนะครับ เห็ดระโงก เห็ดระโงกครับผม ดอกที่เห็นกีบนะครับ หุ้มขามันนี่ อันนี้เห็ดละงาก จะเห็นว่าดอกมันมีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ขามัน เอา เกือบไปแล้ว ดีที่พาเบิ้งนะครับผม เพราะว่าสงสัย มันขึ้นอยู่ดอกเดียวครับ เห็ดแดงน้ำหมาก เห็ดทานครับดอกนึง โอ้ยเฒ่าคักพี่น้อง ผึ้งทหารครับเอาบ่ได้ เฮ้ยเมื่อย อ่ะครับผมก็ ไปสรุปผลงานดีกว่าพี่น้องครับก็คือสิได้ซ้ำนี่แหละเนาะ นี่ครับ <laughs> ได้ แกงได้อยู่ครับผมถ้วยหนึ่งเนาะ เอาจังใดก็สิลงคลิปให้เบิ่งเป็นคลิปสั้นๆตอนแรกว่าสิบ่ได้ลงแล้วพี่น้องครับ เห็นมันน้อยโพด อ่ะจังใดก็ ลงไปให้รับชมครับผมอัปเดต ป่าเห็ดล่าสุดพี่น้องครับตอนนี้เห็ดมันไว้แล้วพี่น้องครับมันบ่ค่อยออกแล้ว ออกก็ออกห่างหลายครับบ่ค่อยคุ้มค่าย่างปานใด เอา เดี๋ยวผมย่างออกไปแล้วครับผม นี่เด้อหามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผมก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมหาอยู่หากินทางใดก็เอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ประมาณนี้มื้อนี้ ย่างทั่วละบ่ได้ กลับ